สวัสดีค่ะคุณฟังทุกท่าน ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการภาษาอาเซียน ประจำวันอังคารที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อ้อ ไพรินทร์สังขาว รับหน้าที่ผู้ดำเนินรายการเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็เป็นอังคารแรกของเดือนพฤศจิกายนนะคะ ต้นเดือนสัปดาห์แรก เหลือเวลาเพียงอีกแค่ ไม่ถึงสองเดือนคุณผู้ฟังก็จะหมดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วเนาะ เวลานี้เดินทางเร็วมากเลยนะคะ คือวันวันหนึ่งเนี่ยทำอะไรไม่ทันเวลาเลยค่ะคุณผู้ฟัง อ่ะนะคะ และก็สองเดือนนี้ก็ยังถือว่าเป็นสองเดือนแห่งการทำหน้าที่ประธานอาเซียนของมาเลเซียด้วยนะคะ แล้วเมื่อเอ่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะ ก็ได้มีการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียน มีการส่งไม้ต่อให้กับประธานอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นั่นก็คือฟิลิปปินส์ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาตามเรื่องนี้ในรายละเอียดกันค่ะ แต่ก่อนอื่นค่ะ ไปกันที่ช่วงสำคัญช่วงแรกนะคะ วันสำคัญวันนี้วันอะไรนะ วันนี้ตรงกับวันอังคารที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันพรุ่งนี้คุณฟังเป็นวันสำคัญ เอ่อ เป็นเทศกาลนะคะของชาวไทยเรานะคะ แต่ในเพื่อนบ้านเรานะคะ ชาวอาเซียนประเทศต่างๆเนี่ย เขาก็มีพิธีลักษณะแบบนี้เหมือนกันนะ มาดูกันที่ เอ่อ วันลอยกระทงนะคะ ซึ่งในปีนี้จะตรงกับวันพุธที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็เป็นคืนวันเพ็ญเดือนสิบสองขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง ที่พระจันทร์เนี่ยจะเต็มดวง และทอแสงนวลส่องสว่างทั่วผืนน้ำ เพื่อเปิดโอกาสให้ชาวไทยได้ร่วมกันสืบสานวัฒนธรรมอันดีงามที่มีมาแต่โบราณ ซึ่งความสำคัญและความเชื่อในวันลอยกระทงนะคะคุณฟัง ประเพณีลอยกระทงนั้นไม่ได้เป็นเพียงแค่การนำกระทงไปลอยในแม่น้ำลำคลอง แต่ยังผูกพันกับความเชื่อและวิถีชีวิตของคนไทยอย่างลึกซึ้ง โดยมีความสำคัญในหลายมิติ ไม่ว่าจะเป็นการขอขมาพระแม่คงคา ซึ่งเป็นความเชื่อหลักที่แสดงถึงความกตัญญู และขอขมาต่อพระแม่คงคา ซึ่งเป็นเทวีแห่งสายน้ำ การลอยกระทงจึงเปรียบเสมือนการขออภัย และขอบคุณสำหรับคุณประโยชน์ของสายน้ำ รวมถึงเป็นการบูชารอยพระพุทธบาท ซึ่งตามตำนานกล่าวว่าเป็นการลอยกระทงเพื่อบูชารอยพระพุทธบาทของพระพุทธเจ้าที่ประทับไว้ ณ หาดทรายริมแม่น้ำ นามาทานทีในประเทศอินเดีย ความเชื่อในการลอยทุกโศกและสิ่งไม่ดี ที่ผู้คนนิยมใส่เหรียญเงินลงไปในกระทง แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้กระทงช่วยนำพาความทุกข์ ความเศร้าโศก โรคภัยไข้เจ็บ และสิ่งไม่ดีทั้งหลายทั้งปวง ให้ลอยไปกับสายน้ำ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆที่ดีในชีวิต รวมถึงบางท้องถิ่น ที่ถือว่าเป็นการบูชาพระอุปคุตเถระที่บำเพ็ญบริกรรมคาถาอยู่ในท้องทะเลลึกหรือว่าสะดือทะเล ซึ่งประวัติของวันลอยกระทงนะคะ คุณผู้ฟังก็อาจจะทราบดีแล้วเนาะ ประวัติวันลอยกระทงเนี่ยไม่ได้มีการบันทึกที่ชัดเจนเพียงหนึ่งเดียว แต่เป็นประเพณีที่หยั่งรากลึกอยู่ในวัฒนธรรมของผู้คนในแถบเอเชีย โดยผูกพันกับความเชื่อทางศาสนา ทั้งพุทธและพราหมณ์ฮินดู ซึ่งก็ต่างมีตำนานและเรื่องเล่าที่น่าสนใจแตกต่างกันไป รากฐานแห่งศรัทธาสามตำนานความเชื่อดั้งเดิมนะคะ ได้ระบุไว้ ซึ่งเป็นแก่นแท้ของการลอยกระทงในยุคเริ่มแรก คือการแสดงความเคารพและบูชาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คือการแสดงความเคารพและบูชาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โดยมีตำนานความเชื่อหลักๆดังนี้ ประการที่หนึ่งค่ะ การลอยกระทง เพื่อเป็นพุทธบูชาต่อรอยพระพุทธบาท ตำนานที่ชาวพุทธคุ้นเคยที่สุด ซึ่งเล่ากันว่า ในสมัยพุทธกาล หลังจากพระพุทธเจ้า เสวยข้าวมัทุปายาตที่นางสุชาดาถวายแล้ว พระองค์ก็ได้ทรงนำถาดทอง ลอยในแม่น้ำเนรัญชรา และอธิษฐานว่า หากจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ขอให้ถาดทองลอยทวนน้ำ ปรากฏว่าถาดก็ได้ลอยทวนน้ำขึ้นไปจนถึงพิภพของพญานาค พญานาคจึงเกิดความเลื่อมใส และทูลขอให้พระองค์ประทับลอยพระบาทไว้ริมฝั่งแม่น้ำ เพื่อให้เหล่านาคได้ขึ้นมาสักการะ การลอยกระทงจึงเปรียบเสมือนการบูชารอยพระพุทธบาทอันศักดิ์สิทธิ์ สืบต่อมาจนถึงปัจจุบัน ประการที่สองค่ะ การลอยกระทง เพื่อบูชาเทพเจ้าสูงสุดของศาสนาพราหมณ์ฮินดู และเชื่อกันว่าประเพณีได้รับอิทธิพลมาจากการทำพิธีลอยโคมประทีปของศาสนาพราหมณ์ฮินดู เพื่อเป็นการบูชามหาเทพทั้งสาม ได้แก่พระอิศวร พระนารายณ์ และพระพรหม ต่อมาชาวพุทธได้ปรับเปลี่ยนรูปแบบมาเป็นการใช้กระทง ดอกบัว เพื่อลอยไปตามสายน้ำ เป็นการบูชารอยพระพุทธบาทแทน และประการที่สามค่ะ ประเพณีลอยกระทง ทำขึ้นเพื่อรำลึกถึงพญานาค ผู้ปกป้องพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นอีกหนึ่งตำนานที่กล่าวไว้ในสมัยพระเจ้าอโศกมหาราช ที่ทรงตั้งพระทัยจะสร้างเจดีย์ แปดหมื่นสี่พัน องค์ แต่ถูกพญามารขัดขวาง พระอุปคุตมหาเถระจึงต้องไปขอให้พญานาคมาช่วยปราบมารจนสำเร็จ การลอยกระทงในคืนเดือนเพ็ญจึงเป็นการทำเพื่อระลึกถึงคุณงามความดีของพญานาคที่ช่วยคุ้มครองพระพุทธศาสนานั่นเอง และหากว่าเราพูดถึงลอยกระทงในประเทศไทยของเรานะคะ ตำนานที่โด่งดังที่สุดคงจะหนีไม่พ้น เรื่องราวของอะไรคะคุณผู้ฟัง นางนพมาศนะคะ ซึ่งเป็นพระสนมเอกของพระร่วงแห่งกรุงสุโขทัย และได้ปรากฏอยู่ในหนังสือตำรับท้าวศรีจุฬาลักษณ์ ซึ่งตำนานก็เล่ากันว่า นางนพมาศเป็นผู้มีความคิดสร้างสรรค์ เธอได้ประดิษฐ์กระทงเป็นรูปดอกบัวโกมุทที่งดงามวิจิตรขึ้นเป็นคนแรก เพื่อใช้ในพระราชพิธีลอยพระประทีป สร้างความพอพระราชหฤทัยให้แก่พระร่วงเป็นอย่างยิ่ง พระองค์จึงได้มีรับสั่งให้ยึดถือรูปแบบกระทงดอกบัวนี้เป็นธรรมเนียมปฏิบัติสืบไปจนถึงปัจจุบัน และสำหรับกิจกรรมในการลอยกระทงในปีนี้ค่ะ ในคืนลอยกระทงทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยนะคะ ก็อาจจะมีการจัดงานเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่ แต่ปีนี้ก็อาจจะเปลี่ยนไปนิดนึงนะคะ เนื่องจากในช่วงนี้คุณฟังตามที่เราทราบกันแล้วก็ยังอยู่ในช่วงของการไว้ทุกข์นะคะ เอ่อ บรรยากาศก็อาจจะ อาจจะยังคงประเพณีในการลอยกระทงเหมือนเดิม แต่เรื่องของการแสดงดนตรีแสงสีเสียงต่างๆ ก็อาจจะต้องปรับให้เหมาะสมกับในช่วงที่เราไว้ทุกข์นะคะ ก็ เอ่อ หลายๆท่านก็คงจะได้มีการ เอ่อ เรียกว่าเตรียมนะคะ กระทงไว้บ้าง อาจจะเป็นกระทงที่ทำจากขนมปัง อันนี้พอลอยไปแล้วก็จะเป็นอาหารให้แก่ เอ่อ ปลาด้วยนะคะ หรือหลายคนอาจจะเป็นการรณรงค์ในการ เอ่อ ร่วมกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ก็คือ หนึ่งครอบครัว หนึ่งกระทงแบบนี้เป็นต้นนะคะ คุณผู้ฟังคะ ซึ่งในส่วนของประเทศไทยเรานั้นนะคะ งานวันลอยกระทงนะคะ ก็เรียกว่าหลายที่เนี่ยมีชื่อเสียงมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่แรกค่ะ เผาเทียนเล่นไฟ อันนี้เป็นต้นกำเนิดแห่งประเพณีอยู่ที่จังหวัดสุโขทัยนะคะ ที่จังหวัดสุโขทัยนะคะ ก็จะมีการจัดประเพณีลอยกระทงณอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย ซึ่งเป็นต้นตำนานที่เชื่อว่าประเพณีนี้ถือกำเนิดขึ้น ไฮไลท์สำคัญของงานนะคะ ที่ผ่านมาก็จะเป็นเรื่องของการเผาเทียนเล่นไฟที่จะเนรมิตโบราณสถานให้สว่างไสวด้วยแสงไฟและ การแสดงแสงสีเสียงสุดอลังการ ที่จะบอกเรื่องราวประวัติศาสตร์และความรุ่งเรืองของกรุงสุโขทัยนะ สถานที่ที่สองค่ะ ถ้าโดยปกตินะคะ ก็จะมีชื่อเสียงในเรื่องของ วันลอยกระทง นั่นคือประเพณียี่เป็ง ซึ่งเป็นมนต์เสน่ห์แห่งโคมล้านนาของจังหวัดเชียงใหม่นะคะ สถานที่ถัดไปค่ะ เป็นการลอยกระทงสายไหลประทีปพันดวงนะคะ ที่จังหวัดตาก อันนี้ก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ เพราะว่าเป็นการใช้กะลามะพร้าวให้เป็นวัสดุหลักในการทำกระทง แล้วก็นำมาลอยต่อกันเป็นสายยาวในแม่น้ำ ทำให้เกิดเป็นแสงไฟระยิบระยับทอดยาวไปตามลำน้ำอย่างงดงาม ก็ถือว่าเป็นภาพที่หาชมได้ยาก แล้วก็มีเสน่ห์ไม่เหมือนใคร หรือว่าที่ที่สี่ค่ะ กรุงเทพบ้านเราก็เป็นสีสันแห่งสายน้ำเจ้าพระยานะคะ ก็ บรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ ก็จะมีการประดับประดาด้วยแสงไฟงดงาม หรือว่าในสวนสาธารณะใจกลางเมืองก็จะประดับตกแต่งไฟนะคะ แล้วก็จะมีการล่องเรือไปดินเนอร์ ชมวิวสองฝั่งแม่น้ำยามค่ำคืนที่ประดับประดาให้สวยงามนะคะ จากบรรดาโรงแรมและสถานที่สำคัญต่างๆนะคะ หรืออีกที่หนึ่งค่ะ ถ้าในประเทศไทยของเราที่นี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งที่ที่ เป็น เอ่อ สถานที่เก่าแก่สำหรับเรื่องของการลอยกระทงนะคะ นั่นก็คือที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา การลอยกระทงที่นี่ค่ะ เขาก็จะมีฉากหลังเป็นวัดและก็เจดีย์เก่าแก่ที่ส่องแสงไฟในยามค่ำคืน ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่เปี่ยมไปด้วยมนต์ขลัง แล้วก็น่าประทับใจอย่างยิ่ง และปัจจุบันค่ะ ตามที่เราทราบกันดีนะคะ เรื่องของการลอยกระทงยุคใหม่จะต้องใส่ใจสิ่งแวดล้อมนะคะ ก็ถือว่า เอ่อ เป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยควรตระหนักถึงนะคะ เราจึงได้มีการรณรงค์ให้มีการเลือกใช้วัสดุเนี่ยที่ย่อยสลายได้ง่ายตามธรรมชาตินะคะ ในการลอยกระทง ไม่ว่าจะเป็นกระทงที่ทำจากใบตองล้วน กระทงขนมปังสำหรับเป็นอาหารปลา หรือว่ากระทงน้ำแข็ง ทั้งนี้เพื่อเป็นการลดปริมาณขยะแล้วก็ผลกระทบต่อแหล่งน้ำนั่นเองนะคะ แล้วคุณผู้ฟังคะได้วางแผนกันหรือยังว่าวันพรุ่งนี้ค่ะจะไปลอยกระทงกันที่ไหนนะคะ แต่ก็ ให้เอ่อ อาจจะต้องมีการเตรียมตัวเรื่องของเอ่อการอาจจะติดร่มไปด้วยนะคะเพราะพรุ่งนี้สภาพอากาศนะคะก็อาจจะยังมีฝนประปรายได้นะคะแล้วก็ไปลอยกระทงที่ไหนก็ขอให้มีความสุขมากๆแล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะวันพรุ่งนี้ค่ะวันลอยกระทงนะคะซึ่งในปีนี้ก็ตรงกับวันที่ห้าพฤศจิกายนนะคะขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองค่ะ คุณผู้ฟังคะมากันที่เรื่องของอาเซียนนะคะที่นำมาฝากกันในวันนี้ ก็ถือว่าปิดฉากการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ สี่สิบเจ็ด ไปเรียบร้อยนะคะโดยมาเลเซียส่งมอบตำแหน่งประธานอาเซียนอย่างเป็นทางการให้แก่ฟิลิปปินส์ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมามาเลเซียปิดฉากการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ สี่สิบเจ็ด และการประชุมที่เกี่ยวข้องอย่างเป็นทางการพร้อมกับส่งค้อนค่ะเป็นค้อนเลยนะคะคุณฟัง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ในการมอบตำแหน่งประธานอาเซียนเนี่ยนะคะให้กับประเทศที่จะทำหน้าที่ลำดับถัดไปสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะจะมีฟิลิปปินส์ค่ะเป็นประธานอาเซียน ก็ถือว่า ใน ช่วงนี้ค่ะก็ประมาณเกือบสองเดือนนะคะระยะเวลาที่เหลือเนี่ยจะเป็นการดำรงตำแหน่งประธานอาเซียนของมาเลเซียในช่วงสุดท้ายซึ่งจะสิ้นสุดลงในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ และก็จะเป็นการเริ่มตำแหน่งใหม่ของฟิลิปปินส์ที่จะเป็นประธานอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยเริ่มต้นขึ้นในวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และในฐานะประธานอาเซียนคนปัจจุบันค่ะมาเลเซีย ได้ดำรงตำแหน่งประธานอาเซียนโดยชูแนวคิดหลัก ที่ว่าการมีส่วนร่วมอย่างทั่วถึงและความยั่งยืนนะคะ Inclusivity and Sustainability โดยในฐานะประธานอาเซียนเขาเนี่ยมีการจัดประชุมกว่า สามร้อย ครั้งตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ แล้วก็ยังมีอีกหลายการประชุมที่จัดขึ้นก่อนครบวาระ และก็สะท้อนถึงความมุ่งมั่นของมาเลเซียในการส่งเสริมเอกภาพอาเซียน ความร่วมมือระดับภูมิภาค และความเข้มแข็งของประชาคม ซึ่งนายดาโตะเซรี อันวาอิบราฮิม ซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีมาเลเซีย ก็ได้มีการส่งมอบค้อนประธานอาเซียน ให้แก่ประธานาธิบดีเฟอร์ดินานด์โรมูอัลเดส มาโกสจูเนียร์ แห่งฟิลิปปินส์ ก็เป็นสัญลักษณ์ของการส่งต่อตำแหน่งอย่างเป็นทางการ นับตั้งแต่มาเลเซียค่ะ เข้ารับหน้าที่ประธานอาเซียนต่อจากสปป.ลาว เขาก็ได้ให้ความสำคัญกับการส่งเสริมเอกภาพ ความครอบคลุม และความยั่งยืนของอาเซียน ตลอดช่วงปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด แห่งการทำหน้าที่ประธาน และตลอดระยะเวลาการดำรงตำแหน่งของมาเลเซียก็ถือว่ามีความสำเร็จสำคัญเกิดขึ้นสองประการคุณผู้ฟัง อันดับที่หนึ่งเป็นการรับรองติมอร์เลสเตให้เป็นประเทศสมาชิกอาเซียนลำดับที่สิบเอ็ด เรื่องที่สองค่ะถือว่าเป็นความสำเร็จของ เอ่อประธานอาเซียน นั่นก็คือการลงนามในข้อตกลงสันติภาพกัวลาลัมเปอร์ ระหว่างกัมพูชาและไทย นอกจากนี้มาเลเซียยังเป็นผู้นำในการรับรองปฏิญญากรุงกัวลาลัมเปอร์ว่าโดยอาเซียนปี สองพันห้าร้อยแปดสิบแปด เป็นอนาคตร่วมกันของเรานะคะ โดยในการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ สี่สิบหก เอ่อ เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาของปีนี้นะคะ ก็ได้มีการรับรองปฏิญญากรุงกัวลาลัมเปอร์ว่าด้วยอาเซียน สองพันห้าร้อยแปดสิบแปด ไปแล้ว ซึ่งก็ถือว่าเป็นหมุดหมายสำคัญของความมุ่งมั่นร่วมกันในการสร้างประชาคมอาเซียนที่มีความยืดหยุ่น นวัตกรรมเป็นพลวัตและก็มุ่งเน้นประชาชนเป็นศูนย์กลาง นอกจากนี้ค่ะ มาเลเซียยังเสริมสร้างความร่วมมือกับประเทศคู่เจรจาภายนอก โดยเขามีการจัดการประชุมสุดยอดอาเซียน กับกลุ่มประเทศความร่วมมืออ่าวอาหรับหรือว่า จี ซี ซี และก็จีนเป็นครั้งแรก แล้วก็มีครั้งที่สองด้วย เพื่อเป็นการขยายความร่วมมือด้านการค้า การลงทุน และการพัฒนาอย่างยั่งยืน ซึ่งสอดคล้องกับเป้าหมายของอาเซียนในการมีบทบาทสำคัญยิ่งขึ้นในภูมิภาคอินโดแปซิฟิก ทั้งนี้ค่ะ ก็นับว่าเป็นครั้งที่ห้าแล้วที่มาเลเซียเนี่ยดำรงตำแหน่งประธานอาเซียน นับตั้งแต่ก่อตั้งอาเซียนเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบ โดยก่อนหน้านี้มาเลเซียเคยดำรงตำแหน่งประธานอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ หลังจากนั้นค่ะ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และครั้งที่ห้าค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ถือว่า เอ่อ ในการทำหน้าที่ประธานอาเซียนของมาเลเซียในปีนี้ก็ค่อนข้างมีบทบาทเด่นพอสมควรนะคะ ก็ต้องเอาใจช่วยนะคะ การทำหน้าที่ประธานอาเซียนของฟิลิปปินส์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ด้วยค่ะ คุณผู้ฟังคะมาอีกหนึ่งเรื่องเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะคะ เนื่องจากว่าองค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือว่ายูเนสโกได้ประกาศรายชื่อเมืองจากประเทศต่างๆทั่วโลกจำนวน ห้าสิบแปด เมืองที่ได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ยูเนสโกหรือว่า UNESCO Creative City Network นะเนื่องในวันเมืองโลกก็คือ World City Day ประจำปี สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด โดยประกาศผลไปเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมานี่เองค่ะ และในจำนวนดังกล่าวก็มีเมืองจากประเทศสมาชิกอาเซียนทั้งหมดถึง แปด เมืองด้วยกันนะคะ ได้แก่ อันดับที่หนึ่งค่ะ มาลังของประเทศอินโดนีเซีย อันนี้ได้รับการประกาศให้เป็นเมืองนะคะ เครือข่าย เครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ในสาขา Media Art สองค่ะ โปโนโรโกนะคะ ของประเทศอินโดนีเซีย อันนี้ก็ได้รับนะคะ การประกาศให้เป็นเมืองที่มีความโดดเด่นในด้านของสาขาหัตถกรรมและศิลปะพื้นบ้าน สาม กัวลาลัมเปอร์ของมาเลเซีย ด้านสาขาการออกแบบหรือว่าดีไซน์ สี่ ดูมาเกเตซิตี้นะคะ ของฟิลิปปินส์ อันนี้ได้รับนะคะ เป็นเมืองเครือข่ายสร้างสรรค์ของยูเนสโกในด้านสาขาวรรณกรรมหรือว่า Literature ห้า ค่ะ เกซอนซิตี้ของฟิลิปปินส์ อันนี้ได้รับ เอ่อ ให้อยู่ในเมืองเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ประเภทสาขาภาพยนตร์นะคะ หก ค่ะ ที่พูดมาคุณฟังยังไม่มีไทยเลย แต่นี่แหละค่ะ ลำดับที่หก จังหวัดน่านของไทยเรานะคะ ก็อยู่ในสาขาหัตถกรรมและศิลปะพื้นบ้าน Craft and Folk Arts นั่นเอง ลำดับที่เจ็ดค่ะ เป็นของไทยอีกแล้ว จังหวัดสงขลาค่ะ ประเทศไทย เป็นสาขาวิทยาการอาหารหรือว่า Gastronomy นะคะ และลำดับที่แปด นครโฮจิมินห์ของเวียดนาม อันนี้ได้จัดให้เป็นเมืองเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ในสาขาภาพยนตร์หรือว่าฟิล์มนั่นเองนะ ซึ่งเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ยูเนสโกนั้นก็จัดตั้งขึ้นเพื่อส่งเสริมความร่วมมือระหว่างเมืองทั่วโลกที่ให้ความสำคัญกับวัฒนธรรมและความคิดสร้างสรรค์ในการพัฒนาอย่างยั่งยืน ครอบคลุม แปด สาขาได้แก่ สาขาแรกค่ะ หัตถกรรมและศิลปะพื้นบ้าน อันดับที่สอง ด้านดนตรี สาม วรรณกรรม สี่ ภาพยนตร์ ห้า การออกแบบ หก ศิลปะสื่อใหม่หรือว่า Media Art เจ็ด วิทยาการอาหาร แปด นะคะ ลำดับที่แปด ก็เป็นสาขาเรื่องของสถาปัตยกรรมหรือว่า Architecture นั่นเอง โดยเขามีเป้าหมายเพื่อยกระดับคุณภาพของประชาชน ผ่านการพัฒนาเศรษฐกิจ วัฒนธรรมและสังคม ในมิติที่สอดคล้องกับอัตลักษณ์ของแต่ละเมือง ก็ต้องขอแสดงความยินดีอย่างยิ่งต่อทุกเมืองนะคะ ที่ได้รับการรับรองเข้าสู่เครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ยูเนสโก ซึ่งนับว่าเป็นอีกความภาคภูมิใจของภูมิภาคอาเซียน และก็จะสะท้อนให้เห็นถึงพลังแห่งวัฒนธรรม และความคิดสร้างสรรค์ที่เป็นรากฐานสำคัญของการพัฒนาอย่างยั่งยืนด้วย นะคะ คุณฟังก็แสดงความยินดีคือ แปด เมืองนะ มีประเทศไทยติดโผเข้าไปถึง สอง เมือง นั่นก็คือจังหวัดน่านแล้วก็สงขลานะคะ ก็แสดงความยินดีกับทุกเมืองนะคะ ทั้ง ห้าสิบแปด เมืองที่ได้ รับนะคะ การประกาศให้เป็นเมืองเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ของยูเนสโกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ คุณผู้ฟังคะมาดูอีกหนึ่งเรื่องค่ะ เอ่อ มีเรื่องคือว่าทั้งญี่ปุ่นค่ะ เขาเตือนเวียดนามให้เตรียมที่จะรับแรงกระแทก ในการที่เขาแบนมอเตอร์ไซค์ใช้น้ำมันนะคะ รัฐบาลญี่ปุ่นและบรรดาค่ายรถญี่ปุ่นต่างออกมาเตือนเวียดนาม ว่าแผนที่จะแบนหรือว่าการห้ามรถจักรยานยนต์ใช้น้ำมันในกรุงฮานอยเนี่ยอาจจะก่อให้เกิดผลกระทบด้านการจ้างงาน และกระทบต่อตลาดมูลค่าถึง สี่จุดหก พันล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ ซึ่งณปัจจุบันค่ะที่เวียดนามเนี่ยเขามี Honda นะเป็นผู้ครองตลาดอยู่ และถ้าหากย้อนไปเมื่อเดือนกรกฎาคมปีนี้ค่ะ นายกรัฐมนตรีของเวียดนาม นายฝามมิงชินนะคะ ได้ออกคำสั่งห้ามรถจักรยานยนต์ใช้น้ำมันเข้าสู่ใจกลางของกรุงฮานอย ตั้งแต่กลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นต้นไปก็คือปีหน้านะคะ ประกาศเนี่ยประกาศไปเมื่อตั้งแต่กลางปีนี้กลางปีนี้นะคะ สิ่งที่เขาประกาศนะคะ เพื่อเป็นการมุ่งที่จะลดระดับมลพิษทางอากาศที่สูงเกินมาตรฐาน แล้วก็คาดว่าในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เนี่ยมาตรการดังกล่าวจะขยายไปยังพื้นที่อื่นๆของประเทศเวียดนามด้วย ทั้งนี้สถานเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำกรุงฮานอย รวมถึงผู้ผลิตรถจักรยานยนต์ต่างชาติที่อยู่ในเวียดนามนะคะ นำโดย Honda Yamaha แล้วก็ Suzuki ก็ได้ส่งจดหมายถึงทางการเวียดนาม ระบุว่ามาตรการห้ามดังกล่าวเนี่ยอาจนำไปสู่การหยุดชะงักในการผลิต แล้วก็มีความเสี่ยงต่อการล้มละลายของบริษัทต่างๆในห่วงโซ่อุปทาน รวมถึงจะส่งผลกระทบต่อการจ้างงานในอุตสาหกรรมสนับสนุน เช่นผู้แทนจำหน่ายรถจักรยานยนต์และผู้ผลิตชิ้นส่วนต่างๆ แล้วก็เรียกร้องให้พิจารณาแผนการเปลี่ยนผ่านสู่การใช้จักรยานยนต์ไฟฟ้าอย่างค่อยเป็นค่อยไป คืออย่างน้อยค่ะ อาจจะดำเนินการในลักษณะแบบว่า สองถึงสาม ปี เพื่อให้มีเวลาในการปรับสายการผลิต พร้อมทั้งขยายเครือข่ายสถานีชาร์จไฟและมาตรฐานความปลอดภัยให้เพียงพอ ซึ่ง <coughs> ในส่วนของตลาดรถจักรยานยนต์เวียดนาม ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตลาดที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีมูลค่าประมาณ สี่จุดหก พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งจำนวนรถจักรยานยนต์ที่จดทะเบียนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาเนี่ย คิดเป็นเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมด หนึ่งร้อย ล้านคนนะคะ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในอัตราการครอบครองรถจักรยานยนต์สูงที่สุดในโลก แล้วพอเวียดนามออกมาตรการแบบนี้ค่ะ การห้าม รถจักรยานยนต์ที่ใช้น้ำมันเข้าสู่กรุงฮานอยนะคะ ในกลางปีหน้าเนี่ยก็มีผลและก็ส่งผลกระทบมากเลยต่อบริษัทของญี่ปุ่นนะคะ เพราะว่าเวียดนามก็ถือว่าเป็นตลาดรถจักรยานยนต์ที่ใช้น้ำมันเนี่ยสูงของโลกอีกที่หนึ่งเลยนะคะ อันนี้เราก็ต้องมาดูต่อไปนะคะ ว่าเวียดนามจะทำได้ไหมนะคะ แล้วก็วิธีแก้ปัญหาแบบนี้ระหว่างเวียดนามแล้วก็บริษัทของญี่ปุ่นผู้ผลิตรถจักรยานยนต์ต่างๆ จะคลี่คลายไปในแนวทางใดค่ะ คุณผู้ฟังคะ มาถึงช่วงท้ายของรายการภาษาอาเซียนอีกแล้วนะคะ วันนี้ขอนำเสนอคำศัพท์นะคะ ที่แปลว่าฤดูหนาว คือทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ประกาศเข้าสู่ฤดูหนาวตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานะคะ แต่ผู้คุณฟังหลายๆท่านอาจจะสงสัยว่า ตอนที่ประกาศวันแรกๆนะคะ ก็มีได้สัมผัสลมเย็นๆนะคะ ซึ่งก็สื่อถึงว่า อืม เราเข้าฤดูหนาวแล้วนะคะ แต่สักพักค่ะ เอ่อ ก็มี ฝนค่ะ ฝนฟ้าคะนอง แล้วก็ฝนตกในหลายๆพื้นที่นะคะ อันนี้ก็สืบเนื่องจากสภาพอากาศแปรปรวนนะคะ คุณผู้ฟัง ก็เดี๋ยวถ้าฝนหมดก็อาจจะได้สัมผัส เอ่อ อากาศที่เย็นสบายกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ วันนี้นำเสนอคำว่าฤดูหนาว ประเทศเวียดนามค่ะ ฤดูหนาวจะออกเสียงว่ามูดอง สิงคโปร์ ตงเทียน ฟิลิปปินส์ ตักลามิก สปป.ลาว ออกเสียงเหมือนบ้านเราคล้ายๆเลยนะคะ ฤดูหนาว อินโดนีเซียค่ะ ออกเสียงว่า มิสลิมดินกิน มิสลิมดินกิน มาเลเซียและบรูไนออกเสียงว่า มูเซมเซอยุก มูเซมเซอยุก นะคะ และวันนี้ค่ะก็คือทั้งหมดของรายการภาษาอาเซียนที่นำมาฝากคุณผู้ฟังนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านสำหรับการติดตามรับฟังรายการภาษาอาเซียน ซึ่งคุณผู้ฟังก็สามารถไปรับฟังรายการภาษาอาเซียนย้อนหลังได้ที่ YouTube ของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ หรืออีกช่องทางนึงค่ะ เราก็จะมาพบกันที่นี่ในรายการภาษาอาเซียน ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงกรมอุตุนิยมวิทยา กระจายเสียงในระบบ เอ เอ็ม หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด กิโลเฮิรตซ์ ออกอากาศทุกๆวันอังคารเวลา สิบสี่นาฬิกาสิบนาทีถึง สิบห้านาฬิกา สำหรับวันนี้ค่ะ ขอให้คุณฟังทุกท่านมีความสุขมากๆ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ และพบกันใหม่ในวันอังคารหน้า สวัสดีค่ะ